เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
มาดูกันที่เด็กๆน่ารักน่ารักกันอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ คุณมิวนิษฐาค่ะ ก็โชว์ความน่ารักของลูกนะคะ มาฝากแฟนๆกันนี่แหละเนาะลูกสาวคนสวยน้องมารินนะคะ ให้เราได้เห็นแล้วก็โอ้ยอยากหยิกแก้มจังเลยดูความน่ารักน่าชังสิเห็นไหม ภาพนี้ก็แบบหาวอดวอดนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะ
เออ
ผ่านอินสตาแกรมของคุณมิวนิษฐานั่นเองค่ะ อัปเดตให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็มีการเผยภาพขณะที่น้องมารินเนี่ยหลับ อันนี้อาจจะแอบมองหน้าแม่นิดหนึ่งแบบเอ๊ะแม่ทำอะไรเอ่ยนะคะ
อืม
แอบยิ้มหวานอย่างอารมณ์ดีโดยไม่รู้ตัวนี่เห็นไหมเหมือนละเมอแล้วยิ้มอะไรอย่างนี้ ซึ่งพอคุณแม่เขาเนี่ยถ่ายภาพแบบนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันเนี่ยนะคะ ก็อดที่จะแอบแซวหนูน้อยเรื่องความฝันไม่ได้
ครับ
ว่าเอ๊ะฝันว่าได้กินนมหรอนะคะก็มีแฮชแท็กเขามีเอ่ออินสตาแกรมของน้องมาริน
เออ อืม
underscore กุฮะหรอ
อืม
นะคะ เค ยู เอช เอ นะคะก็มีแฮชแท็กกันด้วยนะคะ
ครับ
งานนี้แฟนๆเนี่ยเข้ามากระหน่ำหัวใจให้กับน้องมารินกันแบบรัวๆไปเลยนะคะ พร้อมกับชื่นชมแล้วก็แซวๆเรื่องของความเอ็นดูรอยยิ้มจังเลย ตกหลุมรักกันเป็นแถวๆนะคะ ที่สำคัญแก้มเนี่ยท่านได้แต่ใดมาเด็กเวลาแบบ
เออแก้มอิ่มมากเลยอ่ะ
เด็ก เนาะวัยนี้กำลังแบบหน้าหยิกอะไรอย่างงี้นะคะ แก้มสองข้างก็คือหน้าฟัดมากๆ ก็ถือว่าใครอยากจะไปติดตามนะคะความน่ารักก็ไปทั้งอินสตาแกรมของแม่มิวแล้วก็ของน้องมารินเองได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าคุณมิวนิษฐาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมหลังจากคลอดลูกปุ๊บเนี่ยโอ้โหรูปร่าง body เนี่ยกลับมาแบบว่าเหมือนเป็นปกติเลยอ่ะ
เหมือนไม่ได้ท้อง
เหมือนไม่ได้ท้องเลยอ่ะ
เออเขาทำยังไงอ่ะ
เอออาจจะเป็นเพราะเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กหรือเปล่า
ออกกำลังกายเหรอ อืม
แล้วก็ดูแลสุขภาพในการออกกำลังกายควบคู่กันไป
เนาะจริงๆแม่ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะ
เนาะ ใช่
คือโอเคแหละอาจจะแบบไม่ได้แบบลีนมากแต่พอคลอดออกปุ๊บก็รู้สึกแบบกระฉับกระเฉงดูเป็นแบบคนไม่ได้ท้องอุ้มท้องมาเก้าเดือนขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ ครับ
นะก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายนั่นแหละ
อ่า